ครับ วันนี้ผมจะนำพระซุ้มกอ กรุ กำแพงเพชร นะพระซุ้มกอกำแพงเพชร กรุทุ่งเศรษฐี เนื้อมะขามเปียก ของแท้ๆมาให้ทุกท่านได้ชมครับ อันนี้คือพระซุ้มกอกรุแท้ๆ เนื้อมะขามเปียกแท้ๆครับนี่ครับชมฮะ มะขามเปียกต้องเนื้อนี้นะครับ พระซุ้มกอ มะขามเปียกต้องเนื้อแบบนี้เลยนะครับ ของกรุแท้ๆนะฮะ แบบนี้หายากมากๆครับ หายากครับแท้ๆเนื้อ มะขามเปียกจัดๆแบบนี้ครับ พระซุ้มกอนี่ก็ถือว่าเป็น หนึ่งในเบญจภาคีพระเครื่องเมืองไทยนะครับ หายากครับ แบบนี้หายากครับ